สวัสดีค่ะ อภิอัครมหาเศรษฐีทุกท่านทุกรูปทุกนามนะคะ มีคนเคยบอกว่า อย่าย้านวันที่เฮาเหนื่อยล้า เพราะมันคือวันที่สิเฮ็ดให้เฮาเติบโต บางครั้งทางที่ยากที่สุดก็จะนำเฮาไปสู่ความสวยงามที่ดีที่สุดเช่นกัน แค่เฮายังบ่ถึงเวลา อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้ อย่าวัดคุณค่าในตัวเจ้าของจากสายตาผู้อื่น เพราะเจ้าหรือตัวคุณน่ะ คือคนเดียวที่จะรู้ว่ามันใช้ความพยายามแค่ไหน และมันจะไปฮอดเป้าหมายได้มื้อใด เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่จะสำเร็จ ที่จะรู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดสำเร็จได้หรือเปล่า ความล้มเหลวบ่ได้เฮ็ดให้เฮาจบสิ้น แต่มันเฮ็ดให้เฮาเริ่มต้นใหม่ได้อย่างชาญฉลาดขึ้นเสมอ ชีวิตคือการเรียนรู้ บ่มีไผเก่งตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เฮาเกิดมาเฮาก็หัดย่าง หัดตั้งไข่เสมอ บ่ต้องย้านจ้ะ ก้าวเล็กๆ ในมื้อนี้อาจจะนำไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ในมื้อถัดไปเสมอ ทุกย่างก้าวของความพยายามบ่เคยสูญเปล่า ถ้าเฮาบ่หยุดเดิน จั่งใดเฮาก็ฮอดเป้าหมายที่เฮาใฝ่ฝันไว้เสมอ อย่ารอให้เกิดความพร้อม เพราะโอกาสมันจะหายไปในขณะที่เฮารอเสมอ โอกาสนะคะ ถ้าเฮาบ่เริ่มที่สิคว้าโอกาส มันก็จะกลายเป็นเพียงอากาศ ไอติมถ้าเฮาบ่รีบกิน มันก็จะละลาย บางอย่างนะคะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใด บ่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น บ่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ บ่ได้ขึ้นอยู่กับชีวิตของไผ ขึ้นอยู่ที่ชีวิตของเฮา ก็คือความคิดของเฮาค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ ปรับปรุงตัวเองได้ แก้ไขตัวเองได้ เห็นข้อเสียก็ฮู้ว่ามันเสีย เห็นข้อดีก็ฮู้ว่าข้อดี ฮู้ข้อดีข้อเสียของเจ้าของดีกว่าไปรู้เรื่องผู้อื่น นกก็ขออวยพรให้สุผู้สุคนนะคะ ได้ประสบความสำเร็จตามใจปรารถนา ดังกับแก้วสารพัดนึกนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย